วิธีการทำไฟล์ PDF เป็นไฟล์ QR Code ที่สามารถสแกนได้กันนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ ให้คุณเตรียมไฟล์ PDF มานะครับผมที่คุณต้องการแปลงเป็น QR Code จากนั้นนะครับให้คุณไปที่ Google Chrome ครับผม เข้าไปที่ Google Drive ครับ พิมพ์ไปเลยครับ Google Drive เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณเข้ามาที่อันนี้ครับ Google Drive จากนั้นก็ไปที่ Drive ของคุณ รอสักครู่ครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ย ให้คุณนะครับ เลือกบัญชีที่ต้องการเข้าสู่ระบบจากทางด้านนี้ก่อนนะครับ ของผมได้ทำการเลือกเป็นบัญชีนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ เมื่อคุณมาหน้านี้นะครับ ให้คุณไปที่ Drive ของฉัน พอมาอยู่ที่ Drive ของฉันแล้วเนี่ย ให้คุณนะครับ คลิกขวาตรงพื้นที่โล่งๆครับ จากนั้นกดโฟลเดอร์ใหม่ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่คุณต้องการครับผม ของผมจะพิมพ์ไปว่างานทดสอบ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วคุณก็กดสร้างไปเลยครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นเลยครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้คุณย่อนะครับ เป็นอย่างนี้นะ จากนั้นคุณก็ไปดึงไฟล์ PDF เนี่ยลากเข้ามาเลยครับ แล้วก็ปล่อย รอสักครู่ครับ ตอนนี้ไฟล์ PDF ของเรานะครับ ก็ทำการเข้ามาอยู่ด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คุณครับกดคลิกย้อนกลับออกไปครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นการแชร์ไฟล์นะครับ ให้คุณคลิกขวาโฟลเดอร์ที่มีไฟล์ PDF ของคุณอยู่ ไปที่คำว่าแชร์ กดคำว่าแชร์ครับ รอโหลดสักครู่ เมื่อขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้คุณมาที่การเข้าถึงตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าจำกัด ให้คุณติ๊กไปที่คำว่าจำกัดครับ แล้วเลือกว่าทุกคนที่มีลิงก์ จากนั้นทางด้านขวามันจะมีการกำหนดสิทธิ์อยู่นะครับ ให้คุณเลือกเป็นอันเริ่มต้นนะครับ ผู้มีสิทธิ์อ่าน ถ้าถามว่าผู้มีสิทธิ์อ่านจะสามารถโหลดไฟล์ PDF ไปใช้ได้หรอเอ่อคำตอบคืออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ดู นี่ก็คือที่ผมไปอ่านมานะครับ คือผู้มีสิทธิ์อ่านเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ครับ แต่ไม่สามารถคอมเมนต์แล้วก็แก้ไขอย่างอื่นได้นะครับ โอเค เอาแค่นี้พอนะ ผู้มีสิทธิ์อ่าน เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ต่อมาครับผมให้เปิดแท็บใหม่ครับผม New tab ครับ ตรงรูปบวก พิมพ์ค้นหาไปว่าสร้าง QR Code ครับผม จากนั้นกด Enter แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากค้นหาแล้วก็ทำตามตรงวิธีเนี้ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ สอง ลิงก์นะ ก็คือลิงก์เข้า Google Drive กับลิงก์เข้าทำ QR Code นะครับผม มันจะได้สะดวกสำหรับคนที่มารับชมนะครับ โอเค เว็บไซต์ที่เราจะเลือกใช้ในการทำ QR Code เนี่ย ผมแนะนำจะเป็นตัวนี้ครับผม คิว อาร์ โค้ด ดอท อิน ดอท ที เอช ครับผม กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ นี่ครับผมตรงทำ คิว อาร์ Code คุณสามารถใส่โลโก้ไปใน คิว อาร์ Code ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องการตกแต่งเนี่ย พวกเนี้ยไม่ต้องไปสนเลยครับ เรามาสนแค่ตรงนี้ครับผม ระบุ URL ที่ต้องการสร้าง คิว อาร์ Code ก็คือลิงก์ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนี่ย ให้คุณคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ แล้วก็คลิกขวา กดวางครับผม เรียบร้อย ลิงก์ก็จะมาใส่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ให้คุณกดสร้าง คิว อาร์ Code ครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วครับ คุณสามารถกดดาวน์โหลดไฟล์เป็น พี เอ็น จี เพื่อทำการดาวน์โหลดแล้วนำ คิว อาร์ Code เนี่ยไปใช้ต่อได้เลยครับ เมื่อมีโฆษณาขึ้นก็กดปิดครับ อ่านี่ก็จะเป็น คิว อาร์ Code ที่เราสร้างสำเร็จแล้วนะครับ คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับผม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ